สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผมสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะกะจะมาไขข้อสงสัยสำหรับพี่ๆน้าๆที่ทักกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาถามว่ากรงคลอดแม่หมูฟาร์มในเกาหลีนี่ครับพี่น้องเป็นกรงคลอดแบบใดครับพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องกะมีกรงคลอด ว่างอยู่คอกนึงพอดีครับพี่น้องผมก็เลยจะมารีวิวสู่พี่น้องเบิ่งกันครับพี่น้องเนาะสำหรับ พี่ๆน้าๆที่ทักถามกันเข้ามา ผมกะจะมาตอบคำถามมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ สำหรับกรงคลอดเกาหลีครับพี่น้องเนาะกรงคลอดแม่หมูในเกาหลีจะต่างกับกรงคลอด แม่หมูอยู่ประเทศไทยครับพี่น้องเนาะจะมีบางฟาร์มที่คล้ายๆกันก็คือฟาร์มที่เป็นฟาร์มใหญ่ๆครับพี่น้องเนาะอย่างเช่นฟาร์มซีพีหรือว่าเบราโกที่เป็นฟาร์มใหญ่ๆครับพี่น้องสำหรับเกษตรกรบ้านเฮาทั่วๆไปก็จะเป็นกรงคลอดที่ ขยับบ่ได้เคลื่อนบ่ได้ครับพี่น้องเนาะจะใส่เปิดทางท้ายอย่างเดียวครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวมาพูดถึงกรงคลอดในเกาหลีกันเลยครับพี่น้องสำหรับกรงคลอดเกาหลีกะจะเป็นแบบซี่ครับหน้าตาครับพี่น้องเนาะจะเป็นแบบซี่ ตรงท้ายครับพี่น้องบานนี้ตรงท้ายฝาปิดนี่กะจะคล้ายกับบ้านเฮาครับพี่น้องเนาะเพียงแต่ว่าจะมีรูครับพี่น้องหน่อยมีรู มีรูเพื่อหยังครับพี่น้องเนาะเพื่อขยับครับพี่น้องขยับกรงคลอดครับพี่น้อง อึ๊บ ขยับแบบซี่ครับพี่น้องนี่ถ้าเกิดว่าแม่หมูตัวน้อยครับพี่น้องเขาจะขยับให้มันแคบลงครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าแม่หมูตัวใหญ่จะขยับตามรูไปเรื่อยครับพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งครับพี่น้อง ในช่วงที่แม่หมูคลอดลูกใหม่ๆครับพี่น้องเนาะส่วนมาก ฟาร์มพี่น้องบ้านเฮานี่จะเป็นกรงคลอดธรรมดาปัญหาที่เกิดก็คือ แม่หมูทับลูกหมูตายครับพี่น้องอันดับหนึ่งเลยครับพี่น้องแต่ว่ากรงคลอดแบบซี่ครับพี่น้องเนาะจะซ่อยได้ก็คือถ้าเกิดว่าแม่หมูจะนอน จะมีตัวนี้ครับพี่น้องเนาะเป็นตัว คล้ายๆกับกระเดื่องครับพี่น้องเนาะ จะบังคับครับพี่น้องบังคับช่วงท้ายของแม่หมู ให้แม่หมูนอนตะแคงลงซ่าๆครับพี่น้องพอแม่หมูนอนตะแคงลงซ่าๆผลดีก็คือว่าจะบ่ทับลูกหมูตายครับพี่น้อง แต่ถ้าว่ากรงคลอดธรรมดาบ้านเฮาครับพี่น้องเนาะจะบ่มีกระเดื่องตัวนี้ครับพี่น้องเวลานอนเขาจะนอนลงเลยและกลับเป็นกรงคลอดที่ขยับบ่ได้ครับพี่น้องผลเสียครับพี่น้องกรงคลอดที่ขยับบ่ได้กรงคลอดที่กว้างที่ปรับบ่ได้ครับพี่น้องเวลาแม่หมูตัวน้อยครับพี่น้องจะสามารถกลับหัวได้ แล้วก็นอนลงเร็วทับลูกตายครับพี่น้องแต่สำหรับกรงคลอดเกาหลีครับพี่น้องเนาะกลับเป็นกรงคลอดสมัยใหม่ครับพี่น้อง แม่หมูถึงจะตัวเล็กครับพี่น้องก็จะบ่สามารถกลับตัวได้ครับพี่น้อง จะบ่สามารถกลับตัวได้ก็เพราะว่าจะมีรูปปั๊บตรงนี้ครับพี่น้องนี่รูปปั๊บให้แคบให้กว้างได้ครับพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าแม่หมูตัวใหญ่ครับพี่น้องปั๊บกว้างครับพี่น้องปั๊บกว้าง และก็การยึดของกรงคลอดครับพี่น้อง จะเป็นน็อตครับพี่น้องเชื่อมตัวที่ทั้งใต้ครับพี่น้อง เชื่อมตัวที่ทั้งใต้แล้วก็ยึดเข้ามากับตะแกรงพลาสติกนี่ครับพี่น้องแล้วก็เป็นตัวล็อกครับพี่น้องตัวนี้ตัวล็อกเนาะ อ่าก็จะเป็นแบบซี่ครับพี่น้องเป็นกรงคลอดง่ายๆ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องตรงฝาครับพี่น้องตรงฝาท้ายนี่ครับพี่น้องเนาะที่กั้นลูกนี่ครับพี่น้องจะสามารถเปิดออกได้อย่างซี่เลยครับ ง่ายๆเลยนี่ครับพี่น้องเป็นแบบง่ายๆเลยครับ เวลาเขาไล่ลูกหมูเขาจะย้ายลูกหมูง่ายครับพี่น้องง่าย ง่ายที่สุดเลยครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องจับทีละตัวสองตัวครับพี่น้องบ้านเฮาจะจับทีละตัวสองตัวเนาะเพราะว่าจะมีประตูแคบแคบๆครับพี่น้องจะประตูแคบๆแต่ว่ากรงคลอดเกาหลีเป็นกรงคลอดสมัยใหม่ครับพี่น้อง สำหรับฟาร์มใหญ่ๆจะนิยมใส่กันแบบซี่ครับพี่น้องจะเปิดแล้วก็เข้าไปไล่หมูออกมาเลยครับพี่น้องเนาะไล่ลูกหมูออกมาเลย และก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือว่าพื้นครับพี่น้องเนาะกรงคลอดบ้านเฮานี่ครับพี่น้องเนาะจะเป็นกรงคลอดที่สั่งทำที่สั่งซื้อจาก คนที่เฮ็ดครับพี่น้อง สั่งมาตั้งปึ้งกรงคลอด จะสูงกว่าพื้นครับพี่น้องพอเขาจะเอาหมูออกปัญหาคือว่า เวลาหมูขึ้นหมูลงครับพี่น้องแม่หมูจะเจ็บขาครับพี่น้อง ทางที่ดีครับพี่น้องควรเปลี่ยนครับพี่น้องเนาะ ควรเปลี่ยนเขาจะขุดหลุมลงไปก็ได้ครับพี่น้องขุดหลุมลงไปแล้วก็เทปูนให้พื้นทางเดินนี่ครับพี่น้องเนาะให้พื้นทางเดินนี่เสมอกับกรงคลอดครับพี่น้องจะดีที่สุดเลยครับพี่น้องเวลาหมูขึ้นหมูลงจะง่ายครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันเบิ่งได้ครับพี่น้องเด้ออย่างหนึ่งครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวมาเบิ่งช่วงข้างหน้าครับพี่น้อง ช่วงข้างหน้าก็จะเป็นน็อตครับพี่น้องนี่ จะเป็นน็อตเชื่อมขึ้นมาแบบซี่ครับพี่น้องแล้วก็จะเห็ดรูครับพี่น้องเพื่อเอา ฝาข้างนี่ครับพี่น้องตะแกรงข้างนี่สุบลงแค่นั้นเองครับพี่น้องบ่มีอย่างหลายเนาะเพื่อหยังครับพี่น้องเนาะที่บ่ได้เชื่อมก็เพื่อหยังเพื่อว่า เฮ็ดให้ ข้างใดข้างหนึงนี่ครับพี่น้องขยับได้ครับพี่น้องเวลาเราเอาหมูเข้าครับพี่น้องเขาจะขยับออกกว้างๆครับพี่น้องเปิดกว้างๆแล้วหมูเขาก็จะเอาเข้าไปได้ง่ายครับพี่น้องแต่ว่าข้างนึงเนี่ยจะขยับบ่ได้เลยครับพี่น้องข้างนี้จะตายตัวเลยครับพี่น้อง ที่สำคัญที่ผมมักที่สุดเลยครับพี่น้องกระเดื่องตัวนี้ครับ พี่น้องลองเอาไปปรับเปลี่ยนหรือว่าเอาไปประดิษฐ์ใส่เบิ่งครับบ้านเฮาพี่น้อง นี่กระเดื่องตัวนี้ครับพี่น้องซอยได้หลายที่สุดเลยครับพี่น้องซอยให้แม่หมูนี่บ่นอนทับลูกตายครับพี่น้อง ปัญหาหลักๆเลยบ้านเฮานี่ที่หนึ่งเลยครับพี่น้อง กรงคลอดบ้านเฮาจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ ขยับบ่ได้ปรับบ่ได้ แม่หมูนอนลงเร็วทับลูกตายหลายครับพี่น้องเนาะหลาย สำหรับทางก็คล้ายๆกันพี่น้องคล้ายๆกับบ้านเฮาทางอาหารก็ได้ เพียงแต่ว่าเป็นสแตนเลสวงกลมแค่นั้นเองครับบ้านเฮาจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ และก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องเนาะสำหรับ ฟาร์มพี่น้องบางคนเพิ่นก็ยังบ่รู้ครับพี่น้องเนาะ กรงคลอดของแม่หมูนี่ก็ควรที่จะมีนิปเปิลหรือว่า จุบน้ำดูดหมูครับพี่น้องเนาะสำหรับหมูน้อยครับพี่น้องเนาะควรจะมีติดไว้ครับพี่น้องเพราะว่าลูกหมู เขาก็ต้องกินน้ำครับพี่น้องเนาะต้องกินน้ำคือกันบ่แม่นว่ากินแต่นมอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะสำหรับกรงคลอด แม่หมูครับพี่น้องสำหรับพี่ๆน้าๆที่ทักกันเข้ามาถามผมก็ ตอบ คำถามเรียบร้อยครับเมื่อนี้พี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดติดตามทางช่อง YouTube อีสานอินโคเรียครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ